มีคนกล่าวเอาไว้นะครับว่าโลกใบนี้สังคมของเราทุกวันนี้ เราไม่ได้รับมรดกมาจากปู่ย่าตายายนะครับ แต่เรากำลังขอยืมโลกใบนี้มาจากลูกหลานของพวกเราเรากำลังขอยืมน้ำใสสะอาดเรากำลังขอยืมอากาศที่ไร้มลภาวะเรากำลังขอยืมพื้นดินที่ปราศจากขยะมาจากลูกหลานของพวกเรา เราไม่ได้รับมรดกเข้ามาจากปู่ย่าตายายดังนั้นวันนี้ในฐานะที่พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ยืมของเขามาใช้แล้วมาช่วยกันรักษาของของเขาให้ดีแล้วส่งต่อให้กับลูกของเราส่งต่อให้กับหลานของพวกเราส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อๆไปในสภาพที่สมบูรณ์น้ำใสไร้ขยะไร้มลภาวะทางอากาศนะครับ
ที่นี่เนี่ยเราเน้นความเป็นธรรมชาติ น้ำในระบบในชลพฤกษ์ทั้งหมดเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นระบบปิด เรียกว่ามี zero waste water น้ำที่เราใช้แล้วเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยออกสู่ภายนอกเลย เราเอากลับมาใช้ในการรดน้ำต้นไม้ในการเพาะปลูก แล้วก็การออกแบบของอาคารทั้งหมดเนี่ยก็ออกแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ทุกวันนี้แม้แต่เศษอาหารที่เป็นน้ำเราก็แยกออกจากเศษอาหารที่เป็น organic waste นะคะว่าน้ำเนี่ยเราก็เอาไปบำบัดด้วยการหมักปุ๋ย อี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนเศษอาหารที่เป็นเศษอาหารออร์แกนิกเนี่ยเราเนี่ยเอาไปรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไปทำปุ๋ยหมัก แล้วก็มาเพาะปลูกผักสวนครัวปลูกกล้วย ปลูกมะละกอ เอามาเสิร์ฟในห้องอาหาร การทำ green hotel ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เรื่องยาก ทำแล้วสนุก มีกิจกรรม แล้วก็มันได้ประโยชน์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของบุคลากรในองค์กรด้วยที่ทำให้เขาร่วมไม้ร่วมมือปรึกษาหารือ ถ่ายทอดบทเรียนของความสำเร็จด้วยกัน
แล้วคุณล่ะ เริ่มหรือยัง เพียงความคิดคงจะประสบความสำเร็จไม่ได้ หากขาดการลงมือทำ ความร่วมมือร่วมใจจากพวกเราทุกคน เริ่มจากหนึ่งสู่ร้อย จากร้อยสู่ล้าน รวมกันเป็นพลัง ผลักดันสู่สังคมสีเขียว เพื่อลูกหลานของพวกเราทุกคน มาร่วมกันสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน Think Green Think G คิดเพื่อโลก คิดเพื่อเรา